สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวน ตำเหมี่ยงข่ากันค่ะพี่น้อง ตำเหมี่ยงค่ะ จะมาชวนทำตำเหมี่ยง <laughs> อุปกรณ์ของเรา ก็จะมี ตะไคร้หั่นนะคะ มีตะไคร้หั่น หอมแดง แล้วก็มีข่า มีพริก แล้วก็มีงาคั่ว เริ่มกันเลยนะคะ เอางาที่เราคั่วหอมๆเนี่ยค่ะ ลงไปโขลกเลยค่ะ งา อุ๊ย อยากกินตำเหมี่ยงข่าค่ะ แต่เราไม่มี ปกติแล้วอีสานน่ะ จะใส่ข่าต้นข่านะคะพี่น้อง แต่ว่า ตอนนี้ ที่เพนซิลเวเนียเนี่ย ยังหนาวอยู่นะคะ ต้นข่ายังบ่ใหญ่ค่ะ อุ้ยหอม โขลกเล็กน้อยแล้วก็เอาพริกลงนะคะ ใช้พริกสด <laughs> เผ็ดมากเผ็ดน้อย เลือกเลยจ้า ตำเหมี่ยงข่าแซ่บๆค่ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวเนาะ เคยไปกินที่อุบลน่ะ สมัยวิ่งงานน่ะ โจซีไปอุบลนะพี่น้อง สิ่งแรกเลยนอกจากก๋วยจั๊บญวนนะ เมี่ยงข่าค่ะ <laughs>
Boy.
ลำดับสองคือ ก๋วยจั๊บญวน ลำดับที่สามคือเม็ดบัวที่อุบลน่ะ ชอบ อย่างไปพะเยาไปน่านอะไรเงี้ย ก็จะกิน เคยยังก็หมากวะ กิน เขาเรียกอะไรอะ เมี่ยงอะ เมี่ยงคำอะ แต่อันนั้นมันเป็นแบบ มันเป็นเมี่ยงนะ แต่มันเขาทำเป็นคำเป็นคำอะ อันนั้นมันเมี่ยงทางเหนือเนาะ อันนี้เมี่ยงทางอีสานอะ เมี่ยงน่าน เมี่ยงทางเหนือ เมี่ยงทางน่านกับเมี่ยงทางอุบลเนี่ย ไม่เหมือนกันนะคะ โจซี่ไปวิ่งงานเหนือ วิ่งงานอีสานสมัยสาวๆ อัน เขาบอกว่าเมี่ยงเจ้าของก็มากินเมี่ยงอยู่แล้ว ไหนไหนไหน ไปซื้อมากิน เมาแหม เมี่ยงทางเหนือเมาเด้พี่น้อง อันนี้ไม่เมานะคะ อันนั้นเป็นเมี่ยงคำนะ ปกติแล้วถ้าทางอุบลเขาจะใช้ต้นหอมนะคะ ใช้เป็นต้นหอม ต้นหอมเป็นต้นเลยอะ แต่วันนี้ไม่มีค่ะ อยากกิน emergency ก็จะใช้หอมแดงนะคะ ใช้หอมแดง ใช้หอมแดงก็ได้ค่ะ อร่อยเหมือนกัน กินง่ายๆเนาะพี่น้อง เป็นตะลุ่ยนี่นะ <laughs> เอาสมัยสาวๆกินแบบนี้จริงๆนะ ได้เมียงถุงหนึ่งข้าวเหนียวถุงหนึ่งก็คือ แล้วมื้อไป หมายถึงว่ามื้อเที่ยง มื้อเช้า มื้อเที่ยงข่อยกินยังมื้อเช้าเลยเด้ ป่านนี้ยังบ่มีเงินเนาะ อย่างมันบ่มีไรหลายๆ <laughs> ใส่ หอมแดงลงไป อันนี้สูตรอุบลนะบ้าน สูตรมุกดาหารนี่ไม่ใส่หอมนะ ใส่แค่ข่า ตะไคร้แล้วก็ งา
ได้เลยมาแม่อาบน้ำ
โอ้แสบตาบ่ถือกับหอมค่ะ บ่ถือกับหอมแดง ไปนอนไปอาบน้ำลูก อย่าให้พ่อพูดหลายครั้ง
ฮะ
ไปอาบน้ำ เคยไปทำงานร้านอาหารค่ะพี่น้องสมัย ยังบ่มีลูก ไปทำงานร้านอาหาร แล้วก็ บางวันก็ได้เสิร์ฟ บางวันก็ได้ช่วยในครัวอะไรเงี้ย ถ้าคนเขาไม่มีในครัวจริงก็วิ่งมาช่วยในครัว เจ้าของร้านว่า อัน ช่วยหั่นหอมให้หน่อย หั่นหอมแดงนะ เจ้าสีว่า ข่อยยอมบ่เฮ็ดงานดีกว่าเด้คือเจ้าไล่ข่อยออกทางอ้อมเด้เขาจะให้ข่อยหั่นหอม อันนี้เป็นข่าอ่อนนะคะ เป็นข่าอ่อนมาแต่เว้าอยู่เนาะ บอก เจ้าไล่ข่อยออกเด้ เพราะข่อยบ่ถือกับหอม แต่อยู่บ้านเขาก็ยังให้สามีข่อยหั่นให้ เขาก็สิใส่หลายๆนะข่อยสิให้ อันสามีข่อยได้เป็นคนหั่นข่อยขายตำแจ่วข่อยเห็นเขาขายแจ่วขายหยังเนาะ ข่อยบ่ได้เฮ็ดเองเด้ว่ะ เขาสิให้ข่อย เฮ็ดหอมนี่ข่อยเมื่อเด้อข่อยบ่เฮ็ดเด้อว่ะ เราก็เข้าใจอยู่ได้หลานก็ดิ เอาเมียงอ่ะแล้วใส่หยังจะสิเฮ็ดทุกอย่างพี่น้องมีอย่างเดียวจะสิบ่เฮ็ดคือหั่นหอมสิหอมหยังก็อย่าง หอมแดงหอมสดหอม หัวใหญ่อย่ามาใส่ข่อย ข่อยบ่เฮ็ด ข่อยเฮ็ดบ่ได้ บางอย่างเนาะมันเกินความสามารถเราอะ <laughs> เราก็ต้องบอกเขา ขนาดมื้อใดเนาะสามีเราเมื่อยเฮ็ดกับข้าวอยู่ผู้เดียวต้องหั่นหอม เจ้าสิก็หั่นไปนำมันเหลือใจ แผ่หอม โฆษณามันจะเถื่อเนี่ย ปกติแล้ว เขาจะใช้ต้นนะคะ ถ้าออริจิเนี่ยเขาจะใช้ต้นขานะ เป็นลำต้นมันอะ แต่ว่าเขาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะพี่น้อง เขาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง เขาบ่มี <laughs> เราก็ใช้เป็นขาอ่อนเอานะคะ ต่างบ้านต่างเมืองไม่เป็นไร อร่อยเหมือนกัน ใช้เป็นหัวขาอ่อนค่ะ ส่งมาให้แหน่ไผมีนะ ก็บ่ได้อยาก อู้อยากเนาะ อยากหยอดคาเนาะ อ่อนซ้อน ยามใดก็ ยามนี่บ่ หยอดคาอ่อนนะ อยากหนึ่งหยอดคาอ่อนเนาะ ชอบกินอะไรแบบนี้ค่ะ ชอบกินอะไรหืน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  <laughs> จากภาษาไทยเพิ่นว่าแนวใดดอก ไม่หืนไม่ชอบนะ <laughs> อัน ตำโขกเข้าไปเลยค่ะ มื้อนี้ทอดขนมดอกจอก หม้อบางย้ายหนึ่ง ปวดแขน เพิ่งแล้วตะกี้นี่ค่ะ เพิ่งเสร็จแล้วก็ คิดอยากกิน ตำเมี่ยงข่า โขกไปด้วยหั่นเพิ่มไปด้วย <laughs> ตามสไตล์โจซีนะคะพี่น้อง คิดถึงนะคะ YouTube เนี่ย ทำอะไรก็ยังคิดถึงเพื่อนๆทาง YouTube อยู่นะคะ ได้มิตรภาพใหม่ๆเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะทุกคน ก็จะพยายามลงคลิปบ่อยๆ เพื่อนก็แนะนำว่าลงคลิปสั้นๆไปถ้าไม่มีเวลา YouTube ก็จะได้ไม่ลืมเรา <laughs> ก็พยายามเอาช็อตคลิปสั้นๆลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาทำคลิป เพื่อนฝรั่งมาดูก็ว่า เอ้ย ทำอะไรนะ บอกภาษาอังกฤษบ่เป็นดอก ตำเมี่ยงข่าก็บอกบ่เป็นดอก สิว่า เลมอนแกรสสลัดก็บ่แม่นเนาะ เป็นตาอยากหัว <laughs> แม่นอยู่บ่ฮึ กาลังกาสลัด <laughs> โอเค ใส่ข่าลงไป วันนี้เราจะเลือกความเปรี้ยวจากมะขามนะคะ ถ้าเป็นบ้านเฮากะ ใส่มะยมเนาะ ใส่หมักย่อมใส่ หมักย่อก็ได้เนาะพี่น้อง ใส่ลูกยอเนาะ แต่ว่าออริจิที่กินแล้วชอบอ่ะก็คือมะขามนะคะ ตำให้แหลกๆเลย เนี่ย หอมหอมมากเลยค่ะ หอมงาคั่ว หอมงาคั่วมากเลย โอ้โห คำเขาจับเป๊ะเลยพี่น้องเวลามันแล้ว หมอนหนัง <laughs> ผู้เฒ่าพี่น้องนั่งพื้นมาได้เจ็บตูด <laughs> หลังจากที่เราโขลกจนละเอียดแล้วนะคะตำจนมูนอุ่ยปุยแล้วพี่น้องเอา มาปรุงรสกันทีนี้ เอามะขามลง เอาความเปรี้ยว เอาขามลงกับโขลก ตำอีกสักนิดนึงเด้อพี่น้อง ทีนี้ก็มาปรุงรสเลย ไม่ต้องอะไรเลย ใส่ปลาร้าใส่น้ำปลาร้าเข้าไป น้ำปลาร้าเข้าไป ใส่น้ำปลา ทีนี้ยินเสียงโจซีหายใจหืดหาดหืดหาดโจซีเป็นภูมิแพ้ด้วยพี่น้องช่วงนี้สปริงแล้วค่ะมันเริ่มสปริงแล้วเกสรดอกไม้ออกมาแล้ว โจซีหายใจบ่ค่อยสะดวกค่ะพี่น้อง หายใจ ตอนนี้หายใจทางเหงือก <laughs> ช่วงนี้ก็ใช้ยาพ่นทุกวันค่ะยาพ่นจมูกยาภูมิแพ้อะ อาจจะได้ยินเสียงแบบหายใจเหมือนน้ำเหนื่อยเอาหอบอะ แต่เป็นภูมิแพ้ค่ะ โจซีใครอยากจะใส่ผงชูรสก็ใส่นะพอดีโจซีไม่ได้ใส่ผงไม่ ได้ใส่เพิ่มค่ะเพราะว่ามันอยู่ในปลาร้าแล้วก็อยู่ในน้ำปลาเยอะแล้วค่ะ ความนัว แต่ถ้าใครชอบ อยากจะนัวได้อีกก็ใส่ผงชูรสเข้าไปนะคะ มึงเด้อซิมมึงนะมึงเด้อมัน คือเป็ดแท้ เอาแซ่บ แซ่บไหม ได้เรื่องได้เรื่อง อร่อยแล้วอ่ะ อร่อยมากเลย พร้อมเสิร์ฟ อะไร <laughs> มีเด็กน้อย มีเด็กน้อยมาจอบส่อง ตกใจนึกว่ามันหยังพี่น้อง เพิ่นเล่นน้ำแม่ก็นึกว่าเพิ่นสิฉีดน้ำใส่แม่ก็เลยว่า มันหยังอะ
What are you doing?
แม่ตำเมี่ยง จะกินด้วยไหม กิน บ่
I want to see what I don't know what it tastes like. Spicy?
<laughs> ใช่
Oh, I don't want to taste spicy.
<laughs> เผ็ดนะ กินไหม
Oh,
บ่วะ
I can't.
<laughs> เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้อง เมี่ยงข่าของเฮา โอ้แซ่บไหม หอมงา ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจำเปะ หมักถั่วแห่ เรียกอะไรนะ แต่ว่าโจสีจะกินกับใบผักข้าวตองค่ะ ผักข้าวทอง ไปกินกัน